วันนี้เราจะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ เรามาดูกันครับว่าครั้งนี้เนี่ยหลังจากโควิดนะครับ มาตรการต่างๆเนี่ยก่อนเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับกินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอนะครับ เรามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะเดินทางไปที่สนามบินดานังเพื่อจะไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในมาตรการในการป้องกันโควิดของประเทศเวียดนามจะเป็นยังไงหลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วประเทศเวียดนามเปิดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆ การเดินทางในยุคโควิดเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีหน้ากากแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับ เอ่อเจลแอลกอฮอล์เนี่ยตามกฎของสายการบินแล้วเนี่ย เราสามารถพกเจลสเปรย์หรือไม่ก็เป็นของเหลวเนี่ยขึ้นเครื่องได้ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับซึ่งต้องมีตัวระบุด้วยที่ขวดนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองดูว่าขวดขนาดเนี้ยมันสามารถขึ้นเครื่องได้ไหมนะครับ ดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินนานาชาติดานังกันแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรารับกระเป๋าเสร็จเราก็เดินทางเที่ยวกันเลยครับเพื่อนๆครับ สำหรับตลาดดองบานะครับ เป็นตลาดหนึ่งในเมืองเว้นะครับ ที่มีของขายมากมาย พวกเครื่องปั้นดินเผาถ้วยโถโอชา นะครับ กระเป๋าแล้วก็หมวก ชุดประจำชาติเหมาใหญ่ แล้วก็ทางเวียดนามนะครับ เขาก็ยังมีนั่งทานนั่งกิน ริมทางอยู่นะครับ เขาทานอะไรกัน อยากรู้จริงๆ อันนี้ผมสั่งไปนะครับ น่าจะเป็น โอ้ หมูครับหมู โอ้ เป็นข้าวต้มนะครับ ข้าวต้ม หน้าตลาดดองบาติดถนนเลยครับ นี่ ก็สั่งนี้ครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะฮะ ใส่แคบหมูครับ ใส่จาน ประมาณสามหมื่นดองนะครับ สามหมื่นดอง ครับผม ครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับว่าคนเวียดนามเขาเรียกกันว่าอะไรนะครับ แต่มันก็จะเป็นลักษณะของแบบข้าวต้มใส่แคบหมูนะครับ แล้วก็ มี หมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันครับ เครื่องปรุงก็จะมี มะนาวครับ เขามีมะนาวให้นะครับ แล้วก็พริก เวียดนาม แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อน ไม่ต้องปรุง อืม ยอมรับครับคนเวียดนามรักษาสุขภาพจริงครับ เพราะว่า จืดสนิท ขนาดเห็นเข้มๆอย่างนี้นะ จืด จืดเลย อืม โอ้ยแต่ร้อน ร้อนดี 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 ถ้าหน้าหนาวนะ ผมว่า สดชื่นเลย คือทำให้อบอุ่นร่างกาย สามหมื่นดองครับ สามหมื่นดองก็ อะไรหล่นเนี่ย ตกน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นดองก็ สิบห้าบาท สี่สิบกว่าบาทนะ ตกห้าสิบบาทครับถ้วยหนึ่ง อืม ไม่ใส่มะนาวแล้วสุด ใส่มะนาวแล้วโอเคเลยครับ มันมีรสชาติขึ้น ไม่เปรี้ยวเลยนะ เมื่อกี้ผมบีบไปครึ่งลูก ก็โอเคครับ อืม ร้อนๆท้อง รสชาติเกิดขึ้นเลยจากจืดๆนะนะ อืม ครับ มีครับหมูให้กรอบๆด้วย อืม โอเคเลยครับ เติมรสเปรี้ยวเข้าไปนี่โอเค อืม เลือดนะครับ ก็ อืม ไม่มีกลิ่นคาวครับ เอาลองใส่พริก พริกเวียดนามดูเผ็ดไหม เพราะคนเวียดนามเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยกินแบบรสจัด ส่วนใหญ่จะกินจืด อืม ใส่พริกลงไปแล้วก็มีรสจัดจ้านขึ้นมาเลยครับ แต่ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเหมือนพริกบ้านเรา
อืม เหมือนกินเล้งอะครับเล้ง ห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะถ้วยหนึ่งกำลังอิ่มนั่งอยู่ริมถนน ชมบรรยากาศของเวียดนามไปด้วย แล้วก็ได้มาเที่ยวแล้วก็เรียกว่ากินแบบ พื้นเมืองอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะ ได้สำหรับ สัมผัสชีวิตคนเวียดนามเลย บ้านเราก็ เป็นโต๊ะแบบคนเวียดนามผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้องเป็นโต๊ะแบบเตี้ยๆอย่างเงี้ย บ้านเราโต๊ะสูงใช่ไหมฮะเวียดนามจะเป็นโต๊ะ เตี้ยๆอย่างเงี้ย เหมือนกับข้าวต้มใส่เล้ง
Okay.
มีรสเปรี้ยวรสเผ็ดแล้ว
Okay.
หมูสามชั้นก็ให้มาเยอะนะหมูติดกระดูกเนี่ยเล้งเนี่ยครับ
Red ค่ะ
โอเคอร่อย อร่อยเลยอร่อยเลย แต่ต้องปรุงนะถ้าไม่ปรุงนี่มันจะแบบจืด
Okay.
วันนี้บ้านกรุ๊ปโอผมมาอยู่คนเดียวนะครับผมบ้านกรุ๊ปโอ มาตะลุยเวียดนาม รถมอเตอร์ไซค์ออกไปนี่ได้กลิ่นควันรถเลย โอเคสัมผัสชีวิตได้กลิ่นหมูย่างได้กลิ่นควันรถ เดี๋ยวไปต่อครับ โอเคอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย <laughs> Thank you
หนังสือการ์ตูนก็มีนะครับ นี่หรือเกมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเกม เหมือนน้ำเต้าหู้บ้านเรานะฮะมาเจอขนมหวาน โอ้ยใส่หลายอย่างเลยน่ากินมาก ด้านล่างจะเป็นน้ำแข็งนะครับส่วนด้านบนก็นี่ฮะ ที่มีครับ เดี๋ยวผมลองดูสักหน่อยดีกว่าครับ เมื่อกี้ผมเลือกจะมีตัวนี้
Okay.
นะครับ แล้วก็มีตัวนี้
Okay.
ครับ ตัวนี้ว่าน
Okay.
ว่านหางจระเข้ แล้วก็อันไหนอีกอ่ะเมื่อกี้เลือก ตัวนู้น
Okay.
อ่าก็ได้แก้วนี้ครับ
เลิศค่ะ
วันนี้เวียดนามอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็มาลองดูนะครับ น้ำแข็งใสของเวียดนามครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดองนะครับ ก็ใส่ไปประมาณห้าอย่างนะครับ
เลิศค่ะ
ข้างล่างเป็นน้ำแข็งครับ ก็ เอ่อ สองหมื่น ดองก็ประมาณ สามสิบกว่าบาท สี่สิบบาทนะครับ ลองดูครับ โอ้โห น้ำแข็งก้อนใหญ่มาก น้ำแข็ง ลองดูวุ้น วุ้น อืม เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลย อันนี้ก้อนอะไรไม่รู้ ครับ อืม มันคือ เดี๋ยวเราเรียกว่าอะไรนะครับ มันคือลูกอะไร กลมๆที่อยู่กับเปรียบเก็บปากหม้อครับ นะครับ แล้วก็วุ้น เอ่อ วุ้นว่านหางจระเข้ อืม สดชื่นเลย สดชื่นเลย ขาดไม่ได้คือพวกมะพร้าวครับ อืม เพิ่มความกรุบกรอบครับ อืม บรรยากาศแบบนี้นะครับ สัมผัสได้ที่เวียดนามครับ ส่วนนี้เป็นก้อนเหมือนก้อนแป้งครับ อืม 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 ขนมเทียน อันนี้คือขนมเทียนเลย มาใส่กับของหวาน อืม เดี๋ยวต้องหลีกทางของนิดนึงครับพอดีเขานั่ง พอดีอีกโต๊ะหนึ่งนั่งนะหลีกทางให้เขาหน่อย กล้วยครับกล้วย เมื่อกี้มีขนมเทียนแล้วก็ ไอ้ลูกกลมๆที่อยู่เก็บบางหม้อผมเรียกไม่ถูกอะไรไม่รู้ พอดีโต๊ะข้างๆมีเด็กน้อยครับแอบมองอยู่ อร่อยครับอร่อย สดชื่นครับร้อนๆอย่างนี้ กล้วยก็อร่อยนะกล้วยกล้วยเหมือนกล้วยเชื่อม อร่อย บ๊ายบาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะ น่าจะเป็นโยเกิร์ตนะครับ หนึ่งถุงครับ หนึ่งถุงครับ หนึ่งหมื่นดองครับ หนึ่งหมื่น thank you นี่ ได้มาแล้วครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ
อืมดูดไม่ขึ้น ดูดไม่ขึ้น ดูดไม่ขึ้นครับ ดูดไม่ขึ้น ผมแกะยางออกแล้วน่าจะดูดขึ้นแล้วครับ อืมอืม มันคือโยเกิร์ต แช่แข็งให้เป็นวุ้น นะโยเกิร์ตแช่แข็งแล้วก็เป็นวุ้น ก็อร่อยอร่อย ก็เหมือนโยเกิร์ตที่เรา กินกันที่เมืองไทยนะฮะแต่ว่าเราแช่แข็งจนมันเป็นวุ้นเลย แล้วก็มาใส่ถุงขายหมื่นดองก็สิบห้าบาท นะสิบห้าบาท <laughs> สิบห้าบาท ครับครับโอ้อะโวคาโดอะโวคาโด สามกิโลร้อยโอเค <laughs>
ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปว่าที่ผ่านด่านครับตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้นะฮะซึ่งไม่มีระบุปริมาณนะครับผมสามารถนำเข้ามา ที่สนามบินได้นะสามารถเอามาใช้งานได้นะครับประมาณขนาดนี้นะครับแต่ใหญ่กว่านี้ไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้นะครับแล้วอีกสรุปอีกเรื่องหนึ่งครับวันนี้เงินไทยครับสมัยก่อนเนี่ยที่ผมใช้ที่เวียดนามเนี่ยจะต้องเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่ปัจจุบันครับเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่สิบก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับคนเวียดนามรู้จักแล้วนะครับเมื่อก่อนโควิดที่ผมมาเนี่ยคนเวียดนามยังไม่รู้จักนะครับบางครั้งไปใช้บางที่ใช้ไม่ได้แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับแล้วการเข้าเวียดนามเนี่ยสามารถผ่านเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องมาฉีดวัคซงวัคซีนแล้วไม่ต้องมาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ต้องมาตรวจ เอ ที เค อะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นเวลาเรากลับเมืองไทยแค่นั้นนะครับที่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีใบ การฉีดวัคซีนนะประวัติการฉีดวัคซีนแค่นั้นเองครับเพื่อนๆยังไงใครมาเวียดนามครับขอให้เที่ยวให้สนุกครับเพื่อนๆครับ
ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกับเป็นแป้ง ใส่ซอส ที่อร่อยคือแคบหมูคือมันรวมๆกันแล้วมันอร่อยถ้ากิน
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ